เดือนมิถุนายนถือเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลอง Pride Month เดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็จะเห็นธงสีรุ้งโบกสะบัดไปทั่วทุกหนแห่ง รวมถึงบรรดาห้างร้านต่างๆ ก็ออกสารพัดแคมเปญเพื่อจะร่วมเฉลิมฉลอง Pride Month แต่เบื้องหลังและที่มาของเดือนแห่งความภาคภูมิใจนี้ กลับเต็มไปด้วยการใช้ความรุนแรง ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น คลิปนี้เราจะบรีฟให้คุณฟังค่ะ ย้อนกลับไปเกือบ 60 ปีก่อน ในปี 1969 ช่วงเวลานั้นกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ยังไม่เป็นที่ยอมรับในสังคม ทำให้ความรักร่วมเพศ ถือเป็นสิ่งผิดกฎหมาย และการแต่งตัวที่ไม่ตรงตามเพศสภาพ ก็ทำให้คนกลุ่มนี้ถูกเหยียดหยาม และถูกตีตราว่ามีความผิดปกติทางจิต พวกเขาจึงตกเป็นเป้าของการใช้ความรุนแรง เพื่อความปลอดภัยกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ จึงไม่อาจจะเปิดเผยตัวตนต่อสังคมได้ ยกเว้นในพื้นที่แห่งหนึ่งคือ Stonewall Inn บาร์เกย์เล็กๆในกรีนิชวิลเลจ นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา และที่นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์จลาจล Stonewall ที่ได้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของความหลากหลายทางเพศไปตลอดกาล ความรักร่วมเพศถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายในสมัยนั้น เช่นเดียวกับการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ดังนั้นบาร์จึงต้องจ่ายเงินให้กับตำรวจ เพื่อให้พวกเขาหลับตาข้างหนึ่งค่ะ และบาร์ก็จึงดำเนินกิจการต่อไป แต่แล้วเช้ามืดของวันที่ 28 มิถุนายน ปี 1969 ตำรวจมาตรวจบาร์อีกครั้ง ซึ่งมันเป็นการเว้นระยะเพียงช่วงสั้นๆเท่านั้น บาร์จึงไม่ยอมจ่าย ส่งผลให้ตำรวจเริ่มตรวจค้นร่างกายของลูกค้า เพื่อตรวจหาของแต่งตัวไม่ตรงตามเพศสภาพ จะได้ตรงกับความผิดตามกฎหมาย ทำให้เกิดการต่อต้านและมีการใช้ความรุนแรงขึ้น จนขยายเป็นวงกว้างออกมายังถนนหน้าบาร์และทำให้มีประชาชนเข้าร่วมกับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศมากขึ้นไปอีก เนื่องจากความไม่พอใจต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่เป็นธรรม จนตำรวจต้องเรียกกำลังเสริมมากว่า 500 นาย กว่าจะระงับเหตุลงได้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ เหตุการณ์ก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะว่าในปีต่อมากลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ก็รวมตัวกันเพื่อเดินขบวนเรียกร้องสิทธิความหลากหลายทางเพศ จัดขึ้นในวันที่ 28 มิถุนายน ปี 1970 ใน 4 เมืองใหญ่ คือนิวยอร์ก ลอสแองเจลิส ซานฟรานซิสโก และชิคาโก กระทั่งในปี 2000 ประธานาธิบดีบิลคลินตันแห่งสหรัฐอเมริกา ได้ประกาศให้เดือนมิถุนายน เป็นเดือนแห่งความภูมิใจของชาวเกย์และเลสเบี้ยน และต่อมาในปี 2009 เมื่อบารักโอบามาขึ้นเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ ก็ได้ประกาศให้เดือนมิถุนายน เป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจของชาวหลากหลายทางเพศ เพื่อขยายคำจำกัดความของเพศให้กว้างขึ้นไปอีก ปัจจุบันนี้ Pride Month ถูกจัดขึ้นใน 80 ประเทศทั่วโลก แต่มีเพียง 31 ประเทศ หรือคิดเป็น 38% เท่านั้นที่มีกฎหมายรับรองการสมรสของเพศเดียวกัน ทำให้แต่ละประเทศมีรูปแบบการจัดงาน Pride Month ที่แตกต่างกันค่ะ โดยประเทศที่มีกฎหมายรับรองการสมรสของเพศเดียวกัน มักจัดงานในรูปแบบของการเฉลิมฉลอง และสร้างคุณค่าในเชิงเศรษฐกิจอย่างมหาศาล ในรูปแบบของงานเทศกาล ในขณะที่บางประเทศ การจัดงาน Pride Month ยังคงเป็นไปเพื่อเรียกร้องสิทธิความหลากหลายทางเพศ ให้ได้รับการยอมรับในสังคมอย่างเท่าเทียมสำหรับประเทศไทยนั้นขึ้นชื่อว่าให้การยอมรับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ และมีการจัดงาน Pride Month กันอย่างรื่นเริง แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ว่าประเทศของเรายังคงไม่มีกฎหมายที่รับรองการสมรสของเพศเดียวกัน ซึ่งอาจทำให้เราต้องกลับมาทบทวนกันอีกครั้งค่ะ ว่าการยอมรับกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศในประเทศไทยนั้น อยู่ในระดับใด ระดับที่จัดงาน Pride Month ได้ หรือระดับที่ยอมรับว่ากลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ควรได้รับสิทธิอย่างเสมอภาค และเท่าเทียมทางกฎหมาย